กลับเถิดสุพรรณ
วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำบุญที่วัดในเรืองศรีนะ ร่วมทำบุญสร้างเจดีย์ที่นี่กันนะ ที่อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์จ้ะพามาเยี่ยมชมบรรยากาศและทำบุญกันนะคะ สถานที่รอบวัด มีความงดงามแต่นะแล้วที่เดินทางไปรู้สึกฝนฟ้าที่นี่จะตกตลอดเลยค่ะ อุดมสมบูรณ์มาก มีพญานาคราชนะ ในถ้ำก็ที่ว่าเป็นเจดีย์ก็มีพญานาคราชนะ พระท่านก็บอกให้เข้าไปชมไปดูได้อะไรเงี้ย แต่เขากำลังพ่นสีเลยไม่ได้เข้าไปชม แล้วพระบอกว่ายังสร้างอีกเยอะเลยเจดีย์ที่นี่ เพราะว่าใช้เงินเยอะก็มาร่วมสร้างบุญด้วยกัน มีบารมีเยอะๆเลยจ้า สวัสดีนะทุกคน วันนี้จะพามาทำบุญและก็ชมบรรยากาศสถานที่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ วัดในเรืองศรีบรรยากาศสถานที่ แต่รู้สึกเด่นนะตรงเจดีย์อะค่ะเพื่อนๆ